สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ อ่า เพิ่งกลับมาจากไทยนะครับเนาะมาอยู่ หม้อง เป็นหม้องกักตัวนะครับที่รัฐจัดให้อยู่กรุงเทพนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาแชร์ อ่าประสบการณ์นะครับว่าเออหลังครบสัญญา สี่ปีสิบเดือนแล้วนะครับเนาะเรา สิได้เงินหักฝากพวกกุกมินพวกแทจิกึมพวกส่วนต่างจากโรงงานจักบาทเนาะครับเนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นเงินส่วนของผมเองนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสิเอามาแชร์ให้พี่น้อง รู้กันว่า หลังจากที่เราเฮ็ดงานครบสี่ปีสิบเดือนหรือว่าแท็กแรกนะครับผ่านไปหนึ่งแท็กนี่ สี่ปีสิบเดือนนี่เราสิได้เงินหักฝากทั้งเบิดเทิงแทจิกึม เทิงกุกมิน เทิงส่วนต่างจากโรงงานรวมเทิงประกันค่าตั๋วเครื่องบินเราสี่แสนนี่รวมกันทั้งเบิดนี่ สิได้จักบาทเนาะครับเนาะ เริ่มก่อนเลยนะครับเป็นเงินเงินกุกมินเนาะครับเนาะเงินกุกมินของผมเข้าแล้วเนาะครับเนาะผมกลับมา ก็ได้อยู่ที่สิบสองล้าน ห้าแสนหกหมื่นวอนเนาะครับเนาะสิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นวอน เงินแทจิกึม หกล้านหกแสนหกหมื่นวอนเนาะครับเนาะ แล้วก็เงินส่วนต่างจากโรงงานเนาะครับ ส่วนต่างจากโรงงานที่โรงงานเขา คิดสามเดือนเอาเงินเดือนสามเดือนสุดท้ายเรานี่มาคำนวณกับแทจิกึมแล้วก็สิได้เป็นส่วนต่างออกมานะครับเนาะ ก็คือ หลังจากที่ไปคิดกับแทจิกึมแล้วคำนวณออกมาแล้วนะครับได้เจ็ดล้านแปดแสนวอนเนาะครับเนาะ แล้วก็บวกกับเงิน ประกันตั๋วเครื่องบินเราอีกสี่แสนวอนนะครับเนาะ รวมกันแล้วเราสิได้ ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นวอนนะครับเนาะรวมกันทั้งเบิดทั้งสามเงินเนาะครับผมได้ยี่สิบเจ็ดล้าน สี่แสนสองหมื่นวอนนะครับเนาะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดแสน สามพันบาทนะครับเนาะเรทสามสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์นะครับเนาะ ก็เจ็ดแสนบาทครับ เงินหักฝากหลังจากที่เรา เฮ็ดงานครบสี่ปีสิบเดือนแล้วเราสิได้เงินหักฝากก็ของผมก็ หักประมาณนี้นะครับเนาะก็ได้คิดเป็นเงินไทยแล้วรวมกันแล้วก็ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับเนาะ คิดเป็นเงินมีเงินกุกมินสิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นวอน เงินไทยจิกึม หกล้านหกแสนหกหมื่นวอนเงินส่วนต่างจากโรงงาน เจ็ดแสนเอ้ยเจ็ดล้าน แปดแสนวอนแล้วก็เงินไทยจิกึมอีกเอ้ยแล้วก็เงินไอ้ประกันค่าตั๋วเครื่องบินอีกสี่แสนวอนรวมกันแล้วก็ได้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดล้าน สี่แสนสองหมื่นวอนนะครับเนาะคิดเป็นเงินไทยก็เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ ก็ ได้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้สี่ปีสิบเดือนครับก็เฮ็ดงานครบแท็กสี่ปีสิบเดือนก็ได้ประมาณนี้แหละครับก็เจ็ดแสนกว่าบาทก็ถือว่ากลับมาบ้านเราก็ถือว่าเป็นเงินเก็บได้เลยนะครับเนาะก็เงินเป็นเงินก้อนที่เราได้มาจากเกาหลีก็ถือว่ามีเงินตัวนี้แหละครับที่สามารถเป็นเงินก้อนหลักๆให้เราได้ที่เงินที่เฮ็ดงานมาก็ซื้อนั่นซื้อนี่ก็บ่พอสิเป็นก้อนย้อนเก็บก็ได้บ่กี่บาทนะครับเนาะก็มีเงินพวกนี้แหละครับที่ถือว่าเออเรายังแบบว่าเออมีเงินก้อนกลับมาประมาณเจ็ดแปดแสนก็โอเคแล้วเนาะครับเนาะมาบวกกับเงินเก็บอยู่บ้านเราอีกจั่งซี้เนาะครับก็ถือว่าเป็นเงินที่หลายหลายเติบนะครับก็ถือว่าตั้งหลักได้เลยนะครับเนาะก็แท็กแรกผ่านไปครับผมก็เฮ็ดงานก็ครบแท็กแรกไปแล้วก็แท็กสองก็จั่งว่ากันใหม่นะครับเนาะตอนนี้ก็มากักตัวอยู่ที่กรุงเทพที่รัฐเขาจัดให้อยู่ครับก็โอเคนะครับเนาะก็นี่ก็คือเป็นเงินทั้งเบิดนะครับที่ผมเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่าเออเรามาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีครบแท็กแรกเราสิได้เงินหักฝากที่เขาเจ้าว่าเงินหักฝากเงินหักฝากนี่เงินกุกมินเงินไทยกึมนี่เราสิได้จักบาทเนาะครับเนาะแล้วก็ไอ้ได้หลายปานใดนะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้แหละครับเงินวอนก็เที่ยวที่ผมไล่มาให้แล้วก็คิดเป็นเงินบาทก็ได้เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับเนาะเงินวอนก็ได้รวมกันก็ได้ยี่สิบเจ็ดกว่าล้านก็โอเคครับผมก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับเนาะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณอ่าสำหรับทุกการรับชมนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ผมนำด้วยนะครับขอบคุณครับ